สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานราชบุรีนะคะ เชิญชวนนะคะไปเที่ยวงานเจ้าพ่อสามภูเขาที่ห้วยกระบอกนะคะ นี่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วไปเที่ยวตรงนั้นแล้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยว สองสาม ที่ด้วยกันนะคะ ที่แรกเลยก็คือวัดรางหมันนะคะ หรือที่หลายๆคนรู้จักกันว่าวัดหลวงปู่แพ้วค่ะ จุดแรกก็คือหลวงพ่อดำไปค่ะ และนี่ก็คือหลวงพ่อดำนะคะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่เป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนนะคะ พอเข้ามาด้านในนะคะ โอ้โห ใหญ่โตโอฬารนะคะ มีรูปหลวงปู่แพ้วด้วยนะคะ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปเยอะเลยนะคะ นี่เราก็จะมีพระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดบ้านแหลม แล้วก็มีวัตถุมงคลมากมายหลายรุ่นนะคะ หลายแบบให้เลือกตามแต่จิตศรัทธาของสาธุชนเลยนะคะ อันนี้ตรงนี้เราก็ยังมีมะพร้าวตาเดียวด้วยนะคะ เมื่อผ่านอาคารแรกมาแล้วนะคะ ด้านหลังนี่ทะลุขึ้นไปยังสร้างไม่เสร็จนะคะ โอ้โห งดงามมาก เขาบอกว่าเชิญขึ้นด้านบน ไปค่ะ เราก็ขึ้นไปดูกัน โอ้ พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอรูปของรูปปั้นของหลวงปู่แพ้วนะคะ องค์ใหญ่มาก อื้อหือ สวยงามค่ะ และด้านหน้าวิหารนะคะ ก็มีมหาเจดีย์นะคะ กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ สามารถมาร่วมสมทบทุนนะคะ ทำบุญได้ค่ะ ด้านหน้าพระอุโบสถก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ แล้ววันนี้โบสถ์ปิดนะคะ เราไม่ได้เข้าไปกราบด้านใน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะพาไปอีกวัดหนึ่งค่ะ ไปวัดไร่แตงทองหรือที่หลายคนรู้จักกันในนามวัดหลวงปู่หลิวค่ะ ไปค่ะ และวัดถัดไปก็คือวัดไร่แตงทองนะคะ เราก็จะมากราบหลวงปู่หลิวกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเวียนทักษิณาลอดใต้เต่าเรือนกันค่ะ มีคาถาขอลาภหลวงปู่หลิวด้วยนะคะเมื่อเราเวียนทักษิณาสามรอบแล้วนะคะ เราก็จะมาให้หลวงปู่เหยียบศีรษะนะคะ จะได้สำเร็จนะคะ เหยียบเลยค่ะหลวงปู่ แล้วเราก็จะมาร่วมทำบุญนะคะ ถวายแผ่นเมทัลชีตกัน เขาก็จะให้เราเขียนชื่อใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมอบพระให้เราหนึ่งองค์ด้วยกันค่ะ และบริเวณตรงนี้นะคะก็คือจุดที่จำหน่ายวัตถุมงคลนะคะ แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยทำไปเนี่ยนะเข้าวัดทั้งหมดนะคะ เป็นของวัดเองค่ะ สำหรับท่านที่สนใจบูชานะคะ เข้ามาบูชาได้ที่จุดนี้ค่ะ
สองหน้าครับไม่เป็นสองหน้า
ที่หลายคนนำลิโพมาถวาย แล้วเวลาเรามากราบไหว้เราจะเห็นมีลิโพ แล้วแถมท่านยังให้เอาลิโพไปดื่มด้วยเพื่อเป็นสิริมงคลเนี่ย ก็เพราะว่านี่ค่ะ หลวงปู่หลิว ท่านนานๆท่านก็ฉันทีหนึ่งนะคะ ลิโพค่ะ และสุดท้ายเราก็มาถึงนะคะ เจ้าพ่อสามภูเขาซ้ำซันแกวดหว่องนะคะ ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนแถบนี้นะคะ และอย่าลืมนะคะ งานของเราวันที่สองถึงวันที่เจ็ดนะคะ จังหวัดราชบุรี และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรี เชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนแคะนะคะ มาเที่ยวงานประเพณีประจำปีของเจ้าพ่อสามภูเขากันค่ะ